โครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล ตำบลเมืองพาน ตำบลเมืองพาน มีเนื้อที่ประมาณ 23.26 ตารางกิโลเมตร อยู่ในเขตเทศบาล 2.29 ตารางกิโลเมตร อยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบล 20.97 ตารางกิโลเมตร มีหมู่บ้านจำนวนทั้งหมด 23 หมู่บ้าน มีจำนวนประชากรประมาณ 10,100 คน สภาพภูมิประเทศ เป็นที่ราบลุ่ม มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ มีลำน้ำแม่ส้านไหลผ่านเข้ามาในเขตเทศบาล ลักษณะภูมิอากาศ สภาพอากาศเป็นเขตร้อนชื้น อุณหภูมิทั่วไปเฉลี่ย 24-43 องศาเซลเซียส มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย 58.50 มิลลิเมตรต่อปี สภาพเศรษฐกิจและสังคมโดยภาพรวม สภาพเศรษฐกิจโดยทั่วไปของประชากรส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพประมง ปลานิลเป็นสินค้าเกษตรที่สำคัญของตำบลเมืองพาน ทางโครงการได้เข้ามาพัฒนาตามตัวชี้วัด 16 ข้อ โดยมีการพัฒนาแล้วทั้งสิ้น 12 ตัวชี้วัด ดังนี้ ตามตัวชี้วัดดังกล่าว ทำให้ตำบลมีศักยภาพอยู่ในระดับตำบลมุ่งสู่ความพอเพียง ทั้งนี้ทางโครงการมีวิธีการบริหารจัดการนำองค์ความรู้ทั้งการบรรยายและการปฏิบัติเพื่อให้ชุมชนได้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางธุรกิจ ทำให้มีการก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจ น้ำเชื้อเห็ดป่า การทำปุ๋ยอินทรีย์ และสนับสนุนนวัตกรรม ผลิตเครื่องต้นแบบสำหรับต่อยอดทางอาชีพ การพัฒนาทางสิ่งแวดล้อม ได้มีการจัดการขยะด้วยแนวคิดวัสดุหมุนเวียนอย่างยั่งยืน การปรับปรุงคุณภาพน้ำในบ่อเลี้ยงปลานิลด้วยเทคโนโลยีนาโนบับเบิล การส่งเสริมการท่องเที่ยว ได้สนับสนุนการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ สถานที่ท่องเที่ยวให้แก่ชุมชนในตำบลเมืองพาน ปัจจัยความสำเร็จของการดำเนินงาน ทีมงานและชุมชนมีความพร้อมในการทำงานร่วมกัน มีการวางแผนด้านการสื่อสารอย่างเป็นระบบ และได้รับการสนับสนุนจากผู้นำชุมชน และหน่วยงานของรัฐ แนวทางการพัฒนาต่อไป ได้มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่เพื่อเข้ามาพัฒนาชุมชน เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพ